สรุปผลการปฏิบัติงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูนในรอบสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 24-28 เมษายน 2566 การบริการให้คำปรึกษาแก่นายจ้างลูกจ้าง รวม 55 ราย มาพบด้วยตนเองจำนวน 15 ราย ให้คำปรึกษาผ่านทางโทรศัพท์จำนวน 35 ราย การติดต่อผ่าน LINE Official สสค.ลำพูน Connect จำนวน 5 ราย
การส่งเสริมให้นายจ้างลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ และแรงงานนอกระบบ ปฏิบัติตามมาตรการ การเว้นระยะห่าง การสวมหน้ากาก การล้างมือบ่อยๆ การตรวจวัดอุณหภูมิ การลงทะเบียนไทยชนะอย่างเคร่งครัด
กสร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน